ก็สวัสดีครับผมคลิปนี้ครับก็จะมาเบิ่งครับตลาดนัดนะครับตลาดนัดบ้านบกนะครับ ซึ่งมีขึ้นมาอีกวันคือวันอังคารนะครับวันอังคารนะครับ มี2วันนะครับคือวันอังคารและวันเสาร์เนาะ วันอังคารก็มีนะครับเด้อ กับ ตลาดนัดบ้านบกนะครับ ก็ อยู่ที่เดิมครับเหมือนวันเสาร์นะครับเนาะแม่ค้าก็สามารถเข้ามาขายได้นะครับที่ว่างเยอะนะครับ ที่วันเสาร์กับวันพฤหัสนี่ คนละอย่างนะครับเด้อ วันอังคารนี่คือ มาขายได้เลยนะครับ ที่หลายนะครับเนาะแต่ว่าที่ของวันเสาร์ก็คือวันเสาร์นะครับ วันอังคารก็คือวันอังคารนะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งนะครับ ตลาดที่ว่างเยอะนะครับ ครับร้านนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับสึกวันเสาร์แกก็อยู่นี่นะครับ จุดเดิมนะครับร้านขายเสื้อผ้า กับร้านขาย gift shop นะครับ ซื้อขายได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับนี่ครับกระเป๋ากับใบละ100นะครับเนี่ย gift shop นะครับเนาะ เราก็มาขายวันเสาร์กับอยู่นี่คือกันเด้อ ตรง เนี่ยจุดนี้แหละ ร้าน gift shop นะครับนี่ครับ นี่ครับเป็น ขาย ข้าวโพดเนาะ อยู่นี่ขายอยู่ประจำตัวนี้เล่นบ่วันเสาร์ขายหนีบ่
ขายอยู่นี่ประจำวันเสาร์
บ่อ๋อวันเสาร์ก็ขายหนีเด้อ ขายอย่างเนี้ยนะ
นี่แหละที่นางใหญ่อยู่
บ่พวก
ตลอดตั้งแต่มือเปิดซื้อตั้งแต่ซื้อเพิ่นตั้งแต่มือเพิ่นเปิด
โอ้ นี่ครับมาอุดหนุนโรเนเดอร์มันข
ซื้อล็อกละพันซื้อน้ำเพิ่น
ายผักขายอันนี้แหละนี่ครับ ตลาดนัดบ้านบกวันเสาร์ก็อยู่นี่เนาะ
เสาร์อยู่นี่
นี่ครับเด้อผักเบิ่งผักเด้อ
แต่วันธรรมดาอยู่ซุ่มชน
บ่ โอ้ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนแม่ด้วยนะครับเด้อนี่เป็นร้านในแล้วขายประจำวันเสาร์ก็อยู่นี่ วันศุกร์นี่ไปขายอยู่ตลาดซักดาอยู่นั่นเนาะ
แม่นไปทุกนัด
ตลาดซักดากับวันศุกร์
เพราะว่าบ้านใหญ่ก็อยู่พุ่นเด้
อ้าวบ่
อยู่ข้างโรงเรียนภาษาบ้านใหญ่
อ๋อ
อยู่บ้านเดียวกันกับผู้เพิ่นอันจัดล็อกตลาด
อ๋อ เป็นลานผักด้วยครับเนอะนะครับ มาเบิ่งฟังนี่ก็ ขายผักคือกันนะครับ วันเสาร์ก็อยู่ล็อกนี่บ่
แม่นจ้ะ
อ๋อ วันเสาร์ก็อยู่ล็อกนี่ด้วยครับเด้อของเรา <laughs> ขายผักคือกันเด้อครับ
ไข่เป็ดก็มีกระดูกใหญ่ๆบอกเพิ่นเนี่ย
ปลูกเองว่าผักนี่ไหม
แม่นจ้ะ
บ่ วัดนะครับเด้อ
เป็ดนี่ก็เลี้ยงเอง
ไข่เป็ดมีไข่เป็ดพร้อม นี่ไข่เป็ดถุงจะบาทละไข่เป็ดนี่
80 บาทจ้ะโลนึง
นี่ครับไข่เป็ดเด้อเลี้ยงเองคนวะ ถุงใหญ่เถอะวะ
หน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่เนาะ
เออ
80 บาท
รุ่นจัมโบ้
วันเสาร์ก็อยู่นี่เนาะ
แม่น
วันศุกร์ได้ไปขายบ่
วันศุกร์ไปก็นั่นล่ะ
ตลาดมารวย
แม่นจ้ะ
อ๋อวันศุกร์ก็พอ ตลาดมารวยเด้อครับเด้อ ศุกร์ก็อยู่มารวยนะครับ ตลาดนัดบ้านบกกลับมาอยู่นี่ครับวันเสาร์กับวันอังคารเนาะสองมื้อ โอ้ ขายยังนอกนี่พักดูนี่นี่ก็พักเลยนี่ <laughs> เป็นที่ประจำอยู่บ่นี่
บ่
บ่ประจำบ่
บ่ประจำ
โอ้บ่ประจำเนาะ อืม นี่ครับ แต่ว่าวันอังคารจะเห็นเราก็อุดหนุนเรานำเด้อครับเด้อนี่ เรามาอยู่ บ่เป็นที่ประจำ นี่ครับประมาณนี้แหละ ถ้าจะมาบ่ เพิ่งมามันบ่เนี่ย อ๋ออยู่บ้านได้ครับเนี่ย
แถวนี้ล่ะมันบ่มีแนวขายก็เลย
โอ้ถ้าจะมาลองเบิ่งเนาะขายผักขายหยังนี่ละ <laughs>
แนมหาคือจังผมเนี่ยแนม
อันนี้ขายพืชผักคือกัน
วันข้านวันเสาร์วันโบก
บ่ วันเสาร์ก็อยู่นี่บ่
จ้าวันเสาร์ก็มองนี่
ที่ประจำเลย
จ้าวันข้านก็มองนี่ละสู้ไหน
วันอังคารอยู่นี่ วันเสาร์ก็อยู่นี่นะครับนี่ครับขาย สมปีจะขายอย่างเนี้ยแหละ
ของอีสานบ้านเฮานี่แหละ
โอ้ วันศุกร์เดี๋ยว
เนื้อหมูแดดเดียวน่ะ
วันศุกร์เดี๋ยวไปอันนั้นอยู่บ่ตลาดมารวย
บ่ไปไส
บ่ไปไส
จ้าอยู่ที่นี่ ขายน้ำก็ขายดีๆวันเสาร์
ใช่ตัวเพิ่นต้องถือเลข
สู้บอกมีคนมาอันนี้ด้วย
อันนี้กับเขาวมันบ่เนี่ย
กับข้าวจ้า
ถุงอะไรครับเนี่ย
ถุงละ20 บาทจ้าหมูพวงละ10จ้า
คนขายหมูแดดเดียว
นี่ครับ หมูแดดเดียว
เออคุณ
ครับเนาะ เราขายอยู่
ขันดาวไม่ได้ไหมค่ะ
ประจำนี่แหละนะครับเนาะ ขายประจำอยู่บันบก วันเสาร์ก็อยู่นี่เนาะครับเนาะ
เจ้าก็อยู่นี่จ้า
ครับครับ
พวงละ10จ้า
จะเสียเบี้ย
หมูแดดเดียว อีสานบ้านเรา
อันนี้เป็นร้านขายเป็ด ขายไก่ ขายเป็ดขายไก่นะครับ
เอาลูกซีนพร้อมนั่นเปิดลูกซีนออก
นี่ว่าลูกซีนนะครับ นี่ครับมีลูกซีนโอ้ย นี่ครับลูกซีน <laughs> น่ากินมาก นี่ครับเป็ดบางทีตัวตั้งเป็ดตั้งไก่นะครับเนาะปลาทูก็มี
เมื่อวันเสาร์มีลาบพร้อมครับ
3 เข่ง50 บาทวันเอา
วันเสาร์ผมมีลาบเป็ดพร้อม
นี่ว่าลาเป็ด
ครับ
แต่ขายเฉพาะวันเสาร์เนาะ ลาเป็ดนะครับเป็ดตัวละ
ขายเป็นโตมันขายเป็นลาบ
มีไก่ เป็นตัวเป็ดเป็นตัวนะครับอุดหนุนได้เลยขายตรงนี้ประจำ วันอังคารและวันเสาร์นะครับ
ภายในโล่งเพจแน่
<laughs>
เงียบเถอะเนาะวันนี้
อันนี้เป็นน้ำ
น้ำลำไยน้ำมะพร้าวปั่น
มะพร้าว น้ำปั่น วันนั้นก็อยู่นี่บ่แม่นบ่
วันศุกร์วันเสาร์
วันเสาร์ อยู่ที่เดิม
วันเสาร์ก็ที่เดิม
วันเสาร์จะมาเบิ่งเด้อ คนแบบไหน
ขายน้ำบ่ทันนะ วันเสาร์มาขายเลยเด้อ
วันเสาร์อ้ายคือสิได้จอบทาย
ไอ้
ครับครับวันก็มาตลอดแหล้วกันว่ากันได้มาครับ
เมื่ออยู่โจไปถ่ายแต่เองหนัง เห็นไปเห็น
วันเสาร์
เห็นอยู่เด้
เราเป็นอันนั้นเด้เราเป็นไอ้อันนี้ก็นะสปอนเซอร์หลักเด้ <laughs> สปอนเซอร์หลัก
บ่มาเบิ่งถ่ายทั้งทีในเนาะคนก็หลายอยู่เด้คน
นี่ละอ้ายแล้วก็ทาย
มาอยู่ไอ้กับอันนึงยังคุณขายอันไก่นะไก่เขย่านะ
ตามใส่
แล้วไปทายลงทั้งบ้านได้แล้วก็สิฮู้ว่ามีวันอังคารเฮาก็สิมา
เนี่ยวันอังคารนะครับเด้อวันอังคารกับวัน เสาร์นะครับ ย่างไม่เมื่อยหิวน้ำกับแวะมากินน้ำเราเนี่ย <laughs> แกจักบาทกันเลย เริ่มต้น
เริ่มต้นก็มี10 บาท
10 บาท
10 บาทก็มีค่ะ
ปีนี้ลงไปขายบ่แกงหอยบ่
แกงหอยว่าลงไปขายอยู่ค่ะ
บ้านเด็บ้านเด้อ
ว่าท่านวิธีว่าวิธีน้ำเขา
ก็ลืมนะครับเด้ออุดหนุนเราเนี่ยมีน้ำมะพร้าว ปั่นนมสดนำเด้
ข้าวปั้นนมสดข้าวสดลำไย
น้ำใจก็มีนะครับเด้อ ร้านขายผลไม้นะครับ ประจ
ผลไม้หวานหวานค่ะ
ำ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ <laughs> ถึงวันอังคารกับวัน เสาร์ แล้ววันศุกร์ก็เจอกันตลาดศักดามารวย นะครับเนาะ อุดหนุนได้นะครับราคาก็ตามป้าย ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับนอกฤดูกาลก็มีแต่ราคา ก็ตั้งหาก
ราคาขึ้นตามตลาด
แม่น
คุณก็ลง
ตลาดมาถึงเราก็ถูก <laughs> บวกไม่เยอะนะแม่เนาะ บวกไม่เยอะ
อันนี้เฮ็ดบดบ่
จ้าเฮ็ดบดค่ะเฮ็ดขอน
แน่นอนนะมีเห็ดบดนำ
5 บาทก็ได้พ่อถูก
วันเสาร์ ก็มาได้ขายอยู่หม่องนี้แล้วว่าซั่น
คือ
บักแตงโมมีเห็ดบดนะครับเนาะ
เฮ็ดบดบักม่วงปลาเอาขายถุงละ20ค่ะเต็มถุงนี่
ขายจังไดเห็ดบดน่ะ บ่
จ้ะ เต็มถุงนี่แหละค่ะ
วันเสาร์ก็อยู่นี่เนาะ
จ้าวันเสาร์ก็อยู่นี่
ครับ
วันอังคารก็อยู่นี่ละค่ะ
ขายดีพอดีกับมาเก่าค่ะ
แม่น ขายดีพอดีกับมาคือเก่า
ขายถุงละ20
จ้านี่แหละค่ะ
นี่ครับเด้อ
เต็มถุงนี่แหละค่ะ
นี่บ่ปาด20
20 บาท
บาท สูบจนอิ่ม
จ้าซุปจนอิ่มมีแต่ดอกใหญ่ๆ
<laughs>
มันมาหนึ่งบ่แม่
จ้า ค่ะเป็นค่ะ
ผมมาไม่ใช่
อันนี้เป็นหอมนะครับ
ค่ะกระเทียมบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ
ใครจะหอมมานี่เลยว่าซั่น เป็นพ่วง
พวงก็มีค่ะ ราคาพิเศษนะคะ20 30
โอ้ตาหักแต่ว่าพ่วงไหม
อันนี้มัดละ20 บาทจ้าสวยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
20อันนี้ 30 บาทค่ะ
นี่ครับ นี่เพิ่นไปขายอยู่ตลาดอันยังก่อนเนอะถนนคนเดินด้วยสิ
จ้า
นี่ครับ
เจ้าเดียวกันค่ะ
<laughs>
แต่แม่เขาไปไหน
น่ารักดีไหมนี่ครับ อันนี้เป็นผักเนาะ
ผักสวนค่ะ ปลอดสารเลย
นี่ครับ วันเสาร์ก็อยู่นี่คือเก่า
แม่
วันอังคารก็อยู่นี่นะครับวันเสาร์ก็อยู่นี่นะครับเนาะ นี่เป็นร้านขนมนะครับ อาหารทอดนะครับของกินเล่นสำหรับเด็กน้อยนะครับเนาะ ชีส ทอดก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็ขายผักคือกันนะครับ ขายผักนะครับโอ้งามแฮงผักแตง ครับบักพริกไหม เบิ่งบักพริกแบบลาย <laughs> โอ้เป็นตะเพชร <laughs> เป็นบักพริกนะครับร้านนี้เป็นขายบักพริกขายผัก พริกผักนะครับนะครับ หมู ก็หน่วยใหญ่แล้ววะแตงโม
นี่เลยโบมาเลยวัดสวน อันนี้บ่ได้พระมาเลยเลย
หน่วยนี้ใหญ่แต่แตงโมไหม หน่วยใหญ่แห้งเนาะ
แม่น ของมาเองไงจังซี่ล่ะ
บ่เอาของสวน
ลูกใหญ่40 บาทค่ะลูกน้อย20 บาท
ปาดลูกใหญ่ถึง40 บาท เอาของสวนมาเอง ครับเอาของสวนมาเองเลย <laughs> หน่วยใหญ่ดีไหม
ของสวนเองกินหลายหรอก จะไปลงเพจเด้อ
ไก่ต้มน้ำปลาไก่อบโอ่งนะครับก็ประจำอยู่นี่นะครับ วันอังคารแล้วก็วัน เสาร์นะครับเนาะ ครับ ครับเส้น กลางตลาด หมูหน่วยใหญ่เถอะ <laughs> ใหญ่หัวเนาะโง่จ้ะ
เงินน้ำเขาเลย
ย่ำเลย
เขาเผาจ้ามาตำตำนะคะ จะใบแดงยังไง
นะครับกับเขาวันเด้ออุดหนุนได้เด้อ วันเสาร์กับวัน อังคาร อังคารอยู่นี่เนาะ วันอังคารอยู่นี่เนาะ
แม่ค่ะวันอังคาร วันเสาร์เลยจ้ะ วันเสาร์นี่ตลาดใหญ่เต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้เพิ่นเขาก็เริ่มมันก็เลย
ครับ
ค่ะมันก็เลยหลาย
วันเสาร์มันคนหลายแล้ววันเสาร์
อันนี้น่า
ไม่ใช่คนงามแท้
ไอ้คนงามนะ
ขายแมงกินนูนนะคะแมงกินนูนบาท
โอ้
คืนบาทเข้านี่
นี่บ่
ค่ะ
เปรี้ยวมากใช่
วันอังคารมันเงียบ
เปรี้ยวมากใช่
ไปขุดในป่าค่ะ
ที่หนู บ่พูดเองบ่
ของธรรมศาสตร์
โอ้ย่าที่เห็นอยู่ตลาดชักดากับไปได้นี่
บ่
เห็นบ่เลยเห็นไปตลาดชักดาอยู่
แมนแมนเพิ่นไปอยู่วันศุกร์ก่อน
เห็นอยู่หันอยู่
นี่ล่ะ ลูกขายบักหอย
ขยันอันขยัน
ขายธรรมชาติค่ะ
โอ้
ของป่าหาได้
น้องปลาหาได้ ที่นู่นขุดเอง
จ้านี่
ไม่ขุดอยู่ใส่ขยันขุดเถอะ ที่นู่น
ในป่า อัน มองนี่ ร้อยละแปด
ไม่ขุดเถอะ
ร้อยก็ร้อยเงิน ร้อยก็ร้อยเงินบอก
ยันมันขายดอยหกสี
มันขุดยากเด้อ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมอุดหนุนเราในเด้อค่อยมาเห็นวันเสาร์เกิดพอกันอยู่นี่ละ
แม่นจ้าแม่นแม่นวันเสาร์สิมาขายหมูหอยขายจังสิล่ะ
อ่ะฮะ บ่
บ่เคยไปตลาดไสจักเทื่อ
เป็นตลาดเปิดใหม่นะครับเนาะ ของบัดบก จากวันเสาร์ก็ เพิ่มมาอีกวันคือวันอังคารนะครับเนาะ ครับก็อาหารก็ ยังบางๆนะครับแม่ค้าก็มาได้เด้อ
โอ้ยังสั่น โอ้ แล้วเคยขายแต่กินหมูโม่เป็นดอกเลย
ครับใส่กรอกใส่กรอก ขายจังไดใส่กรอกเนี่ย <laughs> ทอละบาท
บาทครับ
นะครับเนาะ ขอ1 บาท
30 บาทนะแยกน้ำ
ขนมเค้กนะครับขนมเค้ก โอ้ครับหมู อบโอ่งนะครับเนาะ น่ากินมากนะครับร้านนี้หมูอบโอ่ง ที่ละพุ่น สุดยอดแท้ครับ หอมมีหุยเลยไหม <laughs> เพิ่นจะขายอยู่นี่ประจำเลยครับเดี๋ยววันเสาร์ก็อยู่นี่เนาะ อุดหนุนได้นะครับหมูอบโอ่งนะครับหอม น่ากินมากนะครับเนาะ หอมครับหมูอบโอ่งนะครับเด้อ วันเสาร์นะครับก็ขายอยู่ตลาดนัดบ้านบกวันอังคารก็อยู่ตลาดนัดบ้านบกเลยนะครับ ครับ น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ อุดหนุนได้นะครับ ร้านปลาเซนทอดนะครับนี่ครับ สุดยอดนะครับ เฮียหมาปลาเส้นทอดนะครับ น่ากินมากนะครับเนาะ ปลาเส้นนะครับเส้นละ25 บาทเนาะ แล้วเป็นแบบนี้ขายยังไงครับเนี่ย
เป็นแพ็คครับร้อยมัน125 110 บาทครับ
ละ อ๋อ
125 บาท5 เส้น ทำได้หลายเมนูผัดกะเพราผัดพริกแกง
อร่อยมากนะครับรสชาติแบบดีเลยนะ
แกงในถั่วฝักยาวอร่อยครับ ครับผม
เคยถือไปกินแซ่บแซ่บแซ่บแม่งครับ
ถ้าว่ามักมันเท่าไปหนึ่งก็ได้ครับ ตัวนี้เป็นจอบปูครับจอบปูเยาวราชแซ่บ
โอ้จอปู
เส้นละ 15 บาท
15 บาทอันนี้ปลาเส้นเนาะ ก็อุดหนุนเราได้นะครับแล้วมาขายอยู่ประจำตลาดนัดนี่แหละ
ครับผม
เฮียหมานะครับ สถิตใจนะครับแซ่บอีหลี รสชาตินี่โอ้โห สุดยอด นี่ครับไป แพ็คเท่าไหร่นะ แพ็คเท่าไหร่ก่อน
แพ็ค125ครับแต่ว่าลดได้110อยู่ครับ
ละ อ๋อลดได้110 บาทเนาะต่อแพ็คเนาะ
ครับผมมัน 5 เส้น เฮ็ด ผัดกะเพราผัดพริกแกงในตัวฟักยาวก็แซ่บครับ
รสชาติเดี๋ยวสุดยอดแล้วพวก
ชาติแซ่บครับ
แซ่บ แซ่บ
ถ้าบ่มักมันหนึ่งก็ได้เด้อ
โอ้หนึ่งก็ได้เนาะ
งานครับ
เป็นปลาเส้นนะครับเนาะอุดหนุนเราได้นะครับเด้อ
หนึ่งได้ครับแล้วก็มีจอบปูจอบปูก็แซ่บครับ
ขาย ตามตลาดนั่นแหละจำนาแล้วไว้ นี่ครับ
ของเฮียมาครับเฮียมาปลาเส้นครับ
เฮียมาปลาเส้นนะครับนี่ครับ
ไปแถวเดชอุดมแถว หลายหม่องอยู่ครับผมในเขตเดชนี่นะ
เห็นป้ายแม่นหลนปะ
แม่ครับเบื้องฝ่ายเราเฮียมาปลาเส้น
แม่น
แถวเดียวในเดชครับ
หนึ่งเดียวในเดชอุดมนะครับเฮียมาปลาเส้นนะครับเนาะ ยอดนะครับ อุดหนุนได้เลย
ครับ
โอเคนะครับผม พามาเบิงตลาดนะครับ ตลาดนัดบ้านบกนะครับ เป็นตลาดซึ่งเปิดใหม่นะครับ เปิดวันอังคารนะครับ ปกติจะมีวันเสาร์นะครับ นอกก็เลื่อน เพิ่มวันเป็นวันอังคารอีก1วันนะครับก็มาอุดหนุนได้นะครับวันอังคารนะครับ และวันเสาร์ครับตลาดนัดบ้านบก ครับบ้านบกบ้านกลางครับนอกอำเภอเดชจังหวัดอุบลนะครับเด้อ แม่ค้าก็มาขายได้นะครับ ที่เยอะนะครับเนาะ โอเคครับผม